ครับผมเล็กมากเลย เมื่อเช้าแบบ เมื่อเช้าก็ชั่ง110มีเงื่อนอยู่ไหม
ตอนนี้มาที่ครับ เรียกหน้าล่างเรา
มาตอนเย็นใหญ่กว่าบาง
เป็นไงบ้างน้องไฟนี้
ก็ ทำต่อยเต็มที่
เกมบนเวทีนี้เรามั่นใจไหม
มั่นใจมาก
นะ เราได้ลูกไหนบ้างวันนี้
ทั้งศอกทั้งเตะทั้งหมัดเลยครับ เครื่องครับ
เราได้เปรียบเขาเยอะไหมครับไฟนี้
อะไรนะครับ
ได้เปรียบเขาเยอะเป็นรูปร่าง
ได้ครับสูงกว่าเขาบาง
เขาก็บ่นว่าเราพอตกเย็นมาเริ่มพองเริ่มใหญ่
ใช่ครับตอนเช้าแบบ
ทำน้ำหนักเก่งแสดงว่า
น้ำหนักได้
100 กี่ปอนด์
110 ปอนด์ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
15 ปีครับ
กี่ไฟต์ครับผม
50 กว่าไฟต์แล้ว
ใช้ได้แล้วมวยที่ไหน
ลพบุรีครับ
น้ำหนักนี่เราโอเคไหม
โอเคครับพอดีครับ
พอดีนะ
มาชกกรุงเทพบ่อยไหม
ชกราชดำเนินไฟต์ที่2ครับ
ไฟต์ที่สองชนะหมดไหม
ชนะหมดครับไฟต์แรกต่อยกับแสนกล้า
แสนกล้าเลยนะ
ใช่ครับ
เหนื่อยไหมเนี่ยไฟนี้
ก็ไม่ค่อยแต่
ไม่ไกลนะ
เตะโดนเตะโดน มาก
โอเควันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้าง
อยากขอบคุณเสศักดาที่ ซ้อมแล้วก็เตะเป้าแล้วก็พาทำทุ่มเททุกอย่างครับ
สุดท้ายก็ฝากอะไรถึง FC หน่อย
ก็ฝาก FC ชาวลพบุรีนะครับก็ผมทำสำเร็จแล้วครับ ครับ
ขอบคุณมากครับน้อง